ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอ.ก้อน สอนเลข วันที่ 27 ธันวาคม 2567 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 จอ 13 16 17 46 47 และ 48 เม็ดเดียว 14 ชุด 3 ตัว 314 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.ก้อนสอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ